สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสารสวนชวนคิดวันนี้ ขอน้อมนำเอาเสียงธรรมของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่พุทธทาสภิกขุเอามาเป็นสารฝากท่านที่เคารพซึ่งในช่วงนี้นั้น ยังคงเป็นการนำเสนอมรดกธรรมว่าในเรื่องคู่มือการศึกษาพุทธศาสนา ซึ่งที่ผ่านมานั้นเป็นการนำเสนอ ตอนที่ว่าด้วยเรื่องของการบวชอยู่ที่บ้าน ซึ่ง เป็นสารที่ให้ข้อคิดเป็นอย่างยิ่ง สำหรับพี่น้องชาวพุทธ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ต้องการจะบวช ถ้าฟังจากการบรรยายของพระเดชพระคุณว่าในเรื่องของการบวชอยู่ที่บ้านนั้นมันเหมาะสำหรับพี่น้องชาวพุทธทั่วไป ทุกยุคทุกสมัย ซึ่งถ้าหากว่าเราไม่อาจที่จะไปบวช ที่วัด หรือที่ป่าเราก็สามารถที่จะบวชอยู่ที่บ้านได้ ตามคำสอนของพระเดชพระคุณท่านคุณหลวงปู่ เป็นการบวชตามสภาพของผู้ที่อยู่ที่บ้าน ที่นี้ ในวันนี้นั้นจะเสนอตอนอีกเป็นการต่อเนื่อง นะจากที่เป็นการบวชอยู่ที่บ้านก็มาถึงการบวชอยู่ที่วัดหรืออยู่ที่ป่า อยากจะเรียนฝากท่านที่เคารพว่าขณะนี้ ปัจจุบันนี้ กำลังมีปัญหาปั่นป่วนในบรรดาคณะสงฆ์ผู้ไปบวช แล้วปรากฏว่ามีข่าวเฉามากมายทีเดียว เราโปรดนำมาเป็นบทเรียน โปรดนำมาเป็นบทเรียน ถ้าหากว่าเราไม่มีศรัทธาอย่างแก่กล้า ไม่สามารถที่จะ บำเพ็ญเพียรให้บรรลุธรรมตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มีสติที่มั่นคง ไม่มีศรัทธาที่ตั้งมั่น เราก็ควรจะยับยั้งชั่งตน บวชอยู่ที่บ้านตามกำลังของผู้ที่เป็นอุบาสกอุบาสิกานั่นแหละดี บวชอยู่ที่บ้าน ถ้าสามารถปฏิบัติให้ได้ ก็จะมีผล ใกล้เคียงกับการบวชอยู่ที่วัดหรืออยู่ที่ป่า เพราะฉะนั้น ท่านลองติดตาม ช่วงต่อไป จะเป็นการบวชอยู่ที่วัดหรืออยู่ที่ป่าซึ่งเป็นสาระคำสอนของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่เหมาะกับยุคปัจจุบันนี้เป็นอย่างดียิ่ง ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านที่เคารพ ติดตามตอนต่อไป ขอบคุณครับ
ในครั้งที่แล้วมา ในบรรยายโดยหัวข้อว่า บวชอยู่ที่บ้าน หรือเป็นพระ อยู่ที่บ้าน ส่วนในวันนี้ก็จะพูดถึงการบวช อยู่ที่วัดหรืออยู่ในป่า ซึ่งเป็นของตรงกันข้าม เพื่อว่าจะได้เปรียบเทียบกันดู แล้วจะได้ เห็นความแตกต่าง และจะได้ถือเอาประโยชน์ ของการบวชชนิดที่ตัวประสงค์หรือต้องการนั้น ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เดี๋ยวนี้มันยังมีอะไรปนเปกันอยู่ บวชอยู่ที่ บ้าน ก็ยังไม่สำเร็จประโยชน์ บวชอยู่ที่วัดก็ยังไม่สำเร็จประโยชน์ บวชอยู่ที่บ้าน ทำเหมือนอยู่ที่วัดบวชในบวชอยู่ที่วัดทำเหมือนบวชอยู่ที่บ้าน มันก็คล้ายกัน ดังนั้นน่าจะพูดให้ชัดลงไปว่าอย่างไร เรียกว่าเป็นการบวช และอย่างไรเรียกว่าบวชอยู่ที่บ้านอย่างไรเรียกว่าบวชอยู่ที่วัด คำว่าบวช นี่ได้พูดกันมาแล้วว่า เป็นการเว้น หรือการไป หมดจด จากภาวะของผู้ไม่บวชหรือฆราวาส จึงต้องมีอะไร เป็นหลักเกณฑ์ สำหรับผู้บวช ที่นี่ก็มีผู้ที่ไม่อาจจะบวชเช่นผู้หญิงไม่อาจจะบวช เป็นพระอยู่วัดหรืออยู่ป่า เราก็ยังมีวิธี ที่จะประพฤติ ปฏิบัติ ให้ได้รับประโยชน์ ไม่น้อยกว่ากัน จึงเอาใจความสำคัญของการบวชมาประพฤติกระทำอยู่ แม้ว่าอยู่ที่บ้าน โดยรูปร่างมันจะเหมือนกันไม่ได้แต่ความหมายมันอาจจะเหมือนกันได้ คือการทำใจ ให้ออกมาเสียจากสิ่งผูกพัน แม้บวช แต่ก็ยังมีจิตใจผูกพันอยู่ในเรื่อง ของกิเลส หรือเรื่องของชาวบ้าน มันก็ไม่เป็นบวช แม้ว่าไม่ได้บวชแต่มีจิตใจออกมาเสียจากเรื่องผูกพัน เหล่านั้นได้ มันก็เป็นการบวช บวชอยู่ที่บ้านหรือบวชอยู่ที่วัด นั่น จึงไม่ค่อยจะสำคัญอะไรนัก มันอยู่ที่เรียกว่าบวช ในครั้งก่อนๆเราได้พูดกันถึงคู่มือการศึกษา ปริยัติโดยยืดยาว และต่อมาก็พูดถึงคู่มือของการปฏิบัติ ในวันนี้ก็จะได้พูดถึงคู่มือสำหรับการ ปฏิเวท การเก็บเกี่ยวผลของการปฏิบัติ ก็ลองตั้งใจทำให้สำเร็จประโยชน์ อีกสักครั้งหนึ่ง ในที่นี้ก็จะเอาพระบาลีสูตรหนึ่งมาแสดง ว่า ท่านมี หลักเกณฑ์กันอย่างไร ในการที่เรียกว่าเป็นผู้บวช พระบาลีนั้นมีใจความว่า พระพุทธเจ้า ได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลาย ให้รู้จัก ความหมาย หรือเจตนารมณ์อุดมคติ ของการบวชที่แท้จริง ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายถ้ามีใครมา พูดขึ้นว่า เป็นผู้ที่ได้บรรลุอรหัต ข้าพเจ้ารู้ชัดชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์จบแล้วกิจที่ควรทำทำเสร็จแล้วกิจอื่นที่ต้องทำไม่ได้มีอย่างนี้ ดังนี้ เธอทั้งหลายไม่ไม่ไม่ควรคัดค้าน และเธอทั้งหลายก็ไม่ควรจะยินดีรับเอาคือเชื่อ ตามนั้น แต่ควรจะถามปัญหาแก่ บุคคลผู้กล่าวเช่นนั้น สืบต่อไปว่า ท่าน ผู้มีอายุ ท่านรู้อย่างไรท่านเห็นอย่างไร ท่านจึง ถอนเสียได้ ซึ่งอหังการมมังการมานานุสัย ในกายนี้และในสิ่งอื่น ที่อยู่นอกกาย นี่เราไม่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 คัดค้านหรือไม่รับ ยอมรับว่าเขาเป็นพระอรหันต์ แต่เราก็จะตั้งปัญหาถามว่า รู้อยู่อย่างไรเห็นอยู่อย่างไร จึงถอน ความเคยชิน แห่งความยึดถือว่าเราว่าของเรา ออกไปซะได้ นี่หมายความว่าการบวชนั่น คือการปฏิบัติประพฤติพรหมจรรย์นั่นมันมีความหมายอยู่ที่ว่าจะถอนเสียซึ่ง ความเคยชินแห่งความสำคัญว่าเราว่าของเรา คำนี้ขอให้จำไว้ให้ ให้แม่นยำให้คล่องปากให้คล่องใจ คือพูดได้โดยสะดวกคิดได้โดยสะดวก สำหรับสิ่งที่เรียกว่าอหังการะมมังการะมานานุสัย ถ้าเรียกเป็นบาลีมันก็ยืดยาวอย่างนี้ อหังการะแปลว่ากระทำความสำคัญว่าเรามมังการะกระทำความสำคัญว่าของเรา มานานุสัยความเคยชินแห่ง ความสำคัญ แห่งการทำความสำคัญว่าเราว่าของเรา คือตั้งแต่เกิด มันก็ทำความเคยชินว่าเราว่าของเราในทุกสิ่งทุกสิ่ง ที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อย่างน้อยก็รู้สึกว่ามันเข้ามาในฐานะ เป็นศัตรูของเรามันก็มีของเรา ทำความเคยชินมาเข้ามาในฐานะเป็นมิตร ที่หวังดีมีประโยชน์แก่เรามันก็ของเรา มันก็มีตัวเราซึ่งจะเป็นเจ้าของสิ่งเหล่านั้น ความคิดในลักษณะอย่างนี้มันมาก มาก มากเข้ามากเข้ามากเข้าคือเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ตั้งแต่เป็นเด็กทารก มาจนบัดนี้ คิดดูเถอะว่า ถ้าเป็นเรื่องของสนิมจับเกลอะกรังแล้วมันจะหนาสักเท่าไร แล้วมันจะกัดกร่อนในความ สงบ ความถูกต้อง แห่งจิตใจนั่นสักเท่าไร ถ้าเราจะมี ความมุ่งหมายว่าจะขจัดเสียซึ่ง ความเคยชิน ของการสำคัญว่าเราว่าของเรานี่เป็นวัตถุประสงค์มุ่งหมายแล้ว บวชอยู่บ้านก็ได้บวชอยู่วัดก็ได้บวชอยู่ในป่าก็ได้ นี่เป็นข้อแรกเป็นสิ่งแรกที่พระพุทธเจ้า ตรัสว่าให้ใช้เป็นเครื่องทดสอบ หรือยังดูบุคคลผู้มากล่าวเดี๋ยวนี้ว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้ มีพรหมจรรย์จบแล้วจิตควรทำตามตนแล้วคือเป็นพระอรหันต์นั่นเอง